หรือเป็นเหตุที่ไม่สมควร แต่บริบทนี้คุณบ้องบอกว่าเกิดผลเสียหายร้ายแรง หมายความว่าคุณละทิ้งหรือทอดทิ้ง หน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุผลอันควรแล้วเกิดผลเสียหายร้ายแรง หมายความว่าเขากำหนดระยะเวลาการละทิ้งทอดทิ้งไหมไม่ กรณีคุณคุมผู้ต้องหาไปศาล แค่คุณลงไปกินก๋วยเตี๋ยวสิบนาที คุณทอดทิ้งแต่ผู้ต้องหาหลบหนีอันนี้ก็เป็นวินัยร้ายแรงแล้ว ส่วนที่หนึ่งเขาจะไม่กำหนดระยะเวลาให้ แต่เขามองดูผลว่ามันเสียหายร้ายแรง ส่วนสอง ละทิ้งเขาเขียนแค่ละทิ้งแสดงว่าคุณไปยาวแน่ไปนานแน่ หน้าที่ราชการติดต่อกันในคราวเดียวกันติดต่อกันในคราวเดียวกัน เกินสิบห้าวัน ถ้าเกินสิบห้าวันคุณต้องดูผลไหมครับว่าเสียหายร้ายแรงไม่ร้ายแรงไม่ต้องดูผลนะครับอย่างนี้ถ้าเกินสิบห้าวันไม่ต้องดูผลแล้ว แต่ถ้าไม่ถึงสิบห้าวันคุณต้องมาวิเคราะห์ว่าผลที่เกิดขึ้นเสียหายไหม ถ้าคืนไปสักสิบวันอะ แต่ถ้ามันไม่เสียหายร้ายแรงคุณอาจจะเป็นผิดวินัยไม่ร้ายแรงได้แต่คุณทิ้งไปแค่หนึ่งชั่วโมงไฟไหม้โรงพัก ยังไงคุณก็เป็นวินัยร้ายแรง เรามองที่ผลของการกระทำ ส่วนที่สาม มีพฤติการอันแสดงความจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบ วงเล็บสามเหยียดหยาม กดขี่ข่มเหง ความหมายเหยียดหยามกดขี่ข่มเหงมันจะเป็นลักษณะของการใช้วาจาที่ไม่สุภาพ อย่างเช่นตมที่ภูเก็ตขึ้นกูมึง กับ รู้สึกว่าจะเป็นอบตหรืออบจผมจำไม่ได้ กับนักข่าวใช่ไหมครับขึ้นกูมึงกับนักข่าวมันก็วินัยร้ายแรงแล้ว เหยียดหยามกดขี่ข่มเหง หรือทำร้ายประชาชนที่มาติดต่อระหว่างปฏิบัติราชการ ที่มาติดต่อหรือระหว่างปฏิบัติราชการเป็นวินัยร้ายแรง แต่คุณดูเจ็ดสิบแปดวงเล็บแปด ถ้าคุณไม่ต้อนรับให้ความสะดวกให้ความเป็นธรรม แค่คุณหน้าตาบูดบึ้ง ไม่ให้ความสะดวกคุณก็เป็นวินัยไม่ร้ายแรง ต่อมาเจ็ดสิบเก้าวงเล็บสี่ เจ็ดสิบเก้าวงเล็บสี่คุณต้องเทียบกับหนึ่งร้อยสาม เทียบทีละมาตรากับหนึ่งร้อยสาม เจ็ดสิบเก้าวงเล็บสี่ หนึ่งเป็นการกระทำความผิดทางอาญา สอง ต้องโทษถึงที่สุดถึงที่สุดด้วยนะคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก หรือหนักกว่าจำคุก เจ็ดสิบเก้าวงเล็บสี่กระทำความผิดอาญา พิพากษาถึงที่สุดจำคุกหรือหนักกว่าจำคุก อันนี้คุณเป็น วินัยร้ายแรงปลดออกไล่ออกแต่คุณเห็นไหมครับยกเว้นอะไรครับ เว้นแต่ความผิดโดยประมาทและหูโทษ แต่พอร้อยสาม ถูกจำคุกเหมือนกัน พิพากษาถึงที่สุดเหมือนกัน แต่เป็นความผิดประมาทและหูโทษ ถ้าเป็นจำคุกพิพากษาถึงที่สุดแต่เป็นประมาทและหูโทษคุณเป็นอะไรครับให้ออกจากราชการมาตราร้อยสาม แต่ถ้าเก้าสิบแปดวงเล็บสี่ เป็นคดีอาญา พิพากษาจำคุก หรือประหารชีวิตพิพากษาถึงที่สุดจำคุกประหารชีวิต แต่ไม่ใช่ประมาทและหูโทษเป็นอาญาใช่ไหมครับลักษณะนี้คุณเป็นอะไรครับวินัยร้ายแรงเจ็ดสิบเก้าวงเล็บสี่ไล่ออกปลดออกแล้ว ต่อมาวงเล็บห้า วงเล็บห้าคุณต้องเทียบกับเจ็ดสิบแปดวงเล็บสิบสาม กระทำอันได้ชื่อว่าประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ถ้าเจ็ดสิบแปดวงเล็บสิบสามก็แค่ประพฤติชั่ว ถ้าประพฤติชั่วไม่มีร้ายแรงก็เป็นวินัยไม่ร้ายแรง แต่ถ้าประพฤติชั่วร้ายแรงก็เป็นวินัยร้ายแรง ลืมบอกวินัยร้ายแรงคุณก็ปลดออกไล่ออก วงเล็บหก วงเล็บหกกระทำละเว้นการกระทำตามมาตราเจ็ดสิบแปด หมายความว่าตามมาตราเจ็ดสิบแปดเช่น คุณรายงานข้อมูลที่เป็นเท็จต่อผู้บังคับบัญชา รายงานเป็นเท็จปกปิดข้อความเจ็ดสิบแปดวงเล็บสิบเอ็ดมันเป็นวินัยไม่ร้ายแรง แต่พอรายงานเป็นเท็จปกปิดมันเป็นวินัยร้ายแรงแต่มันดันทะลึ่งเกิดผลเสียหายร้ายแรง รายงานเป็นเท็จคุณบอกแต่เพียงว่าไม่เกิดผลอะไรครับไฟยังมาไม่ถึงหรอกอยู่ประมาณสิบสองกิโล แต่พออีกสิบนาทีไม่ลงพักพอดีคุณเป็นวินัยร้ายแรงแล้ว เป็นเจ็ดสิบเก้าวงเล็บหกทันที หมายความว่าคุณการคุณกระทำเป็นวินัยไม่ร้ายแรง แต่มันเกิดผลเป็นความเสียหายร้ายแรงคุณก็กลายเป็นวินัยร้ายแรง กระทำการหรือไม่กระทำการอื่น ตามที่กำหนดในกฎกตล ต่อมาแปดสิบสองโทษมีเจ็ดสถาน ภาคทัณฑ์ ทัณฑกรรม กักยามกักขังตัดเงินเดือน ภาคทัณฑ์ทัณฑกรรมกักยามกักขังตัดเงินเดือน อันนี้ใช้สำหรับการลงโทษวินัยไม่ร้ายแรงพรุ่งนี้คุณจะได้เรียน ส่วนปลดออกไล่ออกเป็น วินัยร้ายแรงจุดนี้เริ่มออกข้อสอบแล้วครับ ข้อสอบจะเสียบมาว่าข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัย โทษทางวินัยมีเจ็ดสถานภาคทัณฑ์ทัณฑกรรมกักยามกักขังตัดเงินเดือนปลดออกไล่ออก ที่ไม่ใช่โทษทางวินัยก็คือให้ออก พักราชการ สำรองราชการ ข้อสอบมักจะถามว่าข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัย ตอบสำรองราชการ พักราชการ รวมไปถึงอะไรครับให้ออกไม่ใช่โทษทางวินัย ข้อสอบตอบให้ออกทุกครั้งนะถ้าเคสนี้มารู้สึกว่าครั้งที่แล้วก็เล่นทั้งผู้ใหญ่และเด็ก ต่อมาเป็นเรื่องคำนิยาม ภาคทัณฑ์ ได้แก่การลงโทษกระทำความผิดอันได้รับโทษสถานใดสถานหนึ่ง ก็คือได้รับโทษสถานใดสถานหนึ่ง แต่มีเหตุอันควรปราณี เพียงแค่แสดงความผิดนั้นให้ปรากฏ คำว่าแสดงความผิดนั้นให้ปรากฏหมายความว่าคุณต้องลงในกพเจ็ด ความหมายภาคทัณฑ์คุณต้องลงกพเจ็ดแล้ว แต่ถ้าผู้บังคับบัญชามีเจตนาแค่ตักเตือนอาจจะตักเตือนด้วยวาจา ไม่ต้องลงกพเจ็ด แต่ถ้าจะแรงที่สุดแต่ไม่ยอมลงกพเจ็ดก็ทำทันบนไว้ ถ้าทันบนเรายังไม่ถือว่าเป็นภาคทัณฑ์ดังนั้นไม่จำเป็นต้องปรากฏความผิดให้ชัดแจ้งไม่ต้องปรากฏความผิดไม่ต้องลงกพเจ็ด ถ้าคุณภาคทัณฑ์คุณต้องปรากฏความผิดนั้น ก็คือลงที่ไหนครับกพเจ็ด เจ็ดตัวนี้มันลงกพเจ็ดอยู่แล้วครับ ทัณฑกรรมก็คืองานโยธา อยู่เวรยามนอกจากหน้าที่ประจำ อยู่เวรยามเฉยๆไม่พอครับต้องนอกจากหน้าที่ประจำ ทำงานสาธารณประโยชน์ แต่เน้นตรงนี้ครับไม่เกินกี่ชั่วโมงต่อวันครับ ข้อสอบมักจะเล่นแปดชั่วโมง ข้อสอบเล่นแปดชั่วโมงมาสามครั้งแล้วครับไม่เกินหกชั่วโมงต่อวัน กักยามก็คืออะไรครับกักตัว แต่การกักตัวถือว่าเป็นโทษทางวินัยไหมไม่ การกักตัวไม่ใช่โทษทางวินัย แต่เป็นลักษณะตามมาตราเก้าสิบสี่ ไอ้โทษทีครับเป็นลักษณะตามมาตราแปดสิบแปด อยู่ระหว่างการสอบสวน ผู้บังคับบัญชาสามารถกักตัวได้พรุ่งนี้คุณจะได้เรียน ดังนั้นกักตัวจึงไม่ใช่โทษทางวินัย กักตัวบริเวณใดบริเวณหนึ่ง กักขัง ขังในที่จัดไว้เฉพาะคนเดียวหรือหลายคน กักยามกักขังใช้งานโยธาได้แต่ต้องไม่เกินกี่ชั่วโมงต่อวันครับหกชั่วโมงต่อวัน ที่ผมพูดมานี้ตั้งแต่มาตราเจ็ดสิบเก้าบวกแปดสิบสอง โดยธรรมดาแล้วจะออกข้อหนึ่ง นะครับ ครั้งที่แล้วเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัย คุณก็น่าจะตอบให้ออก พักราชการ สำรองราชการกักตัว ไม่ใช่โทษทางวินัยละ พอจุดที่สองที่พอจะออกได้ เขาจะไปถามว่ามาตราเจ็ดสิบเก้าข้อใดเป็นวินัยร้ายแรงเหมือนกับสองครั้งแรกของรุ่นเสรี นะครับเออเขาฝากบอกมาครับเขาบอกว่าข้อสอบครั้งนี้จะยากขึ้นกว่าเก่านิดหน่อยนะ นิดหน่อยเขาใช้คำว่านิดหน่อย ประมาณสิบสี่รู้สิบสี่รู้ครับก็จะขนาดไหนสิบสี่รู้นี้มันจะทำให้ผมรู้ก่อนว่าผมจะไปกบดานปอยเปตไหม อันนี้เรื่องจริงนะมันทำให้เราเตรียมตัวเลยว่าถ้าเราพลาด เรายังแก้ไขทันวันหนึ่งไหม แต่มันแก้ไขอะไรไม่ทันแล้วล่ะครับคือต้องคุมตั้งแต่วินาทีนี้ สิบสี่นี้มันไม่มีโอกาสแก้ละตัวแล้ว รู้แต่แก้อะไรไม่ได้แล้วล่ะครับ บางคนก็กลับบ้านแล้วจะโทรตามไหนอะ ถึงตรงนั้นนะครับเตรียมกบดานปอยเป็ดเอาหมาลูกหมาแปดตัวใส่รถ เอาสัมภาระที่จำเป็นเท่านั้นที่ไป มุ่งหน้าออกสู่ตะวันออก ข้ามเขตแดนไปปอยเปต <laughs> กบดานปอยเปตเป็นเวลาสามเดือน <laughs> ตมมันตรวจ <laughs> แถวนั้น ผมไม่เคยติวรุ่นหนึ่งนะตอนนั้นผมอยู่นิติธนิตแกจริงจังมากแต่ตอนนี้แกเป็นร้อยเอกแล้วครับร้อยเอกแล้วเพราะว่าปีสี่เป็นปีสี่ห้าแกบอกว่าผมลงทุนลงแรงมาเยอะมาก ผมเสียเวลาแกบอกอ้างเลยนะตอนผมมาติวนะผมก่อนมาติวนี้ผมใส่ทองห้าบาท จนจะปิดคอร์สนี้ผมต้องเป็นเชือกล่มแทน คุณเข้าใจไหม ทองหายหมด เป็นเชือกล่ม ดังนั้นผมลงทุนลงแรงมาเยอะ ถ้าผมสอบไม่ได้ผมเสียอนาคต อาจารย์เสียชีวิต โอ้โหแต่บังเอิญรุ่นนั้นแกได้ว่ะ โอ้โห รุ่นนั้นมีอะไรแปลกๆผมจำได้นะมีวันติววันท้ายขึ้นกระดานเลยนะปีนี้เกเท่าจะเข้าวิน ปีนี้เกเท่าจะเข้าวินเขียนอย่างนี้เลยบนกระดาน แล้วมันก็เข้าจริงๆตอนนี้แกก็อายุสี่สิบกว่าแล้วแกก็ไม่แต่งงานเพราะมันเป็นเกเท่า เกเท่าจะเข้าวินปีมันเข้าจริงๆว่ะเออมันก็ได้ของมันนะ ทั้งรุ่นเรียกว่าเกเท่าอ่ะ อืมแต่ก็ยอมรับหน้าตาเฉยว่ามันเป็นเกเท่า มุ่งผลสำลิด มันมุ่งผลสำลิดอ่ะต่อเลยนะครับ ทีนี้เราจะข้ามมามาตราหนึ่งร้อยห้ากับหนึ่งร้อยหกก่อน เพราะว่าให้เอื้ออำนวยต่อการทำข้อสอบ หนึ่งร้อยห้ากับหนึ่งร้อยหกนิ่งเลยนะครับหนึ่งข้อตายตัว มีรุ่นแปดร้อยข้ามมาถึง สองสาม ข้อด้วยซ้ำรุ่นแปดร้อยมาถึงสามข้อ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าก็คือการอุทธรณ์ อ่านเริ่มเลยนะครับข้าราชการตำรวจผู้ใดคุณวงกลมผู้ใด ถูกสั่งลงโทษคุณต้องเข้าใจว่าสั่งลงโทษหมายความว่าโทษเจ็ดสถาน อันได้แก่ภาคทัณฑ์ ทัณฑกรรมกักยามกักขังตัดเงินเดือน ปลดออกไล่ออกเจ็ดสถานบวกคำสั่งอะไรครับให้ออก ให้ผู้นั้นคุณวงกลมผู้นั้น แสดงว่าผู้ใดข้าราชการตำรวจผู้ใดข้าราชการตำรวจผู้นั้น การอุทธรณ์จะต้องเป็นการกระทำเฉพาะตัว เมียจะอุทธรณ์แทนผัวได้ไหม เมียเห็นว่าผู้บังคับบัญชากักขังไม่เป็นธรรมไปอุทธรณ์แทนผัว ลูกจะอุทธรณ์แทนพ่อได้ไหมไม่ได้ต้องเป็นการกระทำเฉพาะตัวของตำรวจที่ถูกลงโทษกี่สถานเจ็ดสถานบวกคำสั่งให้ออก ดังนั้นประเด็นนี้เราจึงมองว่า ประเด็นแรก การอุทธรณ์นั้นจะต้องเป็นการกระทำเฉพาะตัวของตำรวจนายนั้น ลูกอุทธรณ์แทนพ่อเมียอุทธรณ์แทนผัวไม่ได้ สองการอุทธรณ์นั้นจะต้องเกิดจากสาเหตุของโทษเจ็ดสถาน ภาคทัณฑ์ทัณฑกรรมกักยามกักขังตัดเงินเดือนบวกให้ออก คำว่าให้ออกตรงนี้ชัวร์นะครับผมไปค้นมาเลยนะครับรวมถึงให้ออกจากราชการไว้ก่อนด้วย รวมถึงการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ตามมาตรา เก้าสิบห้า ระหว่างการสอบวินัยร้ายแรง รวมไปด้วยครับ มันถือว่าเป็นการให้ออกแล้ว สรุปนิดนึงการให้ออก ไอ้การอุทธรณ์จะต้องเป็นการกระทำเฉพาะตัว จะต้องมีมูลเหตุเกิดจากโทษเจ็ดสถานบวกคำสั่งให้ออก วงเล็บหนึ่ง กับวงเล็บสอง หมายถึงว่าคุณจะยื่นอุทธรณ์คำอุทธรณ์ต่อใคร ถ้าเป็นการลงโทษภาคทัณฑ์ ทัณฑกรรม กักยามกักขังตัดเงินเดือนประเด็นที่หนึ่งอุทธรณ์ต่อใครครับตรงนี้ต้องนิ่งนะ อุทธรณ์ต่อผู้บังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาที่สั่งลงโทษ สมมุติว่าสารวัตรสั่งลงโทษ คุณจะต้องไปอุทธรณ์ต่อสารวัตรไหม ไม่ ใครคือผู้บังคับบัญชาของสารวัตร รองผู้กำกับ คุณยื่นต่อผู้บังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาที่สั่งลงโทษ สอง แต่ถ้ากรณีผบตรสั่งลงโทษกักขัง สั่งลงโทษภาคทัณฑ์ทัณฑกรรมกับยามกักขังตัดเงินเดือน ให้อุทธรณ์ต่อใครครับ อุทธรณ์ต่อกตล ถ้าผบตรสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ กับยามกักขังตัดเงินเดือนภาคทัณฑ์ด้วยอ่ะ ให้อุทธรณ์ต่อกตล กตลเขาก็จะมีคณะกรรมการรับเรื่องอุทธรณ์อยู่แล้ว วงเล็บสอง กรณีการเป็นโทษวินัยปลดออกไล่ออก รวมไปถึงให้ออก จากราชการ ให้อุทธรณ์ต่อใครเสมอครับกตลปลดออกไล่ออกให้ออกอุทธรณ์ต่อกตล วรรคต่อมา กรอบระยะเวลาการยื่นคำอุทธรณ์ คุณจะต้องยื่นอุทธรณ์ตำรวจผู้นั้น ที่ถูกคำสั่งลงโทษเจ็ดสถานอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือคำสั่งให้ออกต้องยื่นอุทธรณ์ภายในกี่วัน สามสิบวันนับตั้งแต่ได้รับทราบคำสั่ง รับทราบคำสั่งในที่นี้ก็คือคำสั่งการลงโทษ คำสั่งให้ออก พอยื่นคำอุทธรณ์เสร็จปุ๊บ กตลหรือผู้บังคับบัญชา ก็จะมีคำวินิจฉัย วรรคต่อไปคือกรอบระยะเวลาการพิจารณาคำอุทธรณ์ ก็คือกรอบระยะเวลาการพิจารณาคำอุทธรณ์ ระยะเวลาการพิจารณาคำอุทธรณ์ ไม่ว่าคุณจะยื่นต่อกตร ยื่นต่อผู้บังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาที่สั่งลงโทษ มีกรอบเหมือนกัน ให้พิจารณาให้แล้วเสร็จภายในกี่วันครับ สองร้อยสี่สิบวันนับตั้งแต่วันรับอุทธรณ์ แต่ถ้าไม่เสร็จเนื่องจากมีความจำเป็น ให้ขยายระยะเวลาได้ไหมได้ ขยายระยะเวลาได้แต่ต้อง ไม่เกินกี่ครั้ง สองครั้งแต่ละครั้งไม่เกินหกสิบวัน แต่ละครั้งไม่เกินหกสิบวัน โอเคนะครับขยายระยะเวลาได้ไม่เกินสองครั้งแต่ละครั้งไม่เกินหกสิบวัน เออพรุ่งนี้อย่าลืมเรียนภาษาไทยนะครับนะแล้วอย่าลืมเอาชีตของส่วนของข้อสอบในร้อยข้อสอบในสิบมาด้วยเพราะว่าผมจะโยงเข้าไปหาตามบท แต่ละบทจะโยงเข้าไปนะครับหมายความว่าเราเรียนเรื่องสำนวนอ่ะเราจะโยงทำข้อสอบเก่าทั้งระบบให้ นะครับอย่าลืมเอามานะครับไม่มีแจกแล้ว ต่อมามาตราหนึ่งร้อยหก มาตราหนึ่งร้อยหก ข้าราชการตำรวจผู้ใดคุณวงกลมคำว่าผู้ใด คุณเห็นบรรทัดสามไหมผู้นั้น อาจร้องทุกข์แสดงว่าการร้องทุกข์จะต้องเป็นการกระทำเฉพาะตัว เมียร้องทุกข์แทนผัวได้ไหม ลูกร้องทุกข์แทนพ่อได้ไหม ไม่ได้ การร้องทุกข์จะเกิดขึ้นจากหนึ่ง ผู้บังคับบัญชาใช้อำนาจหน้าที่ปฏิบัติต่อตนไม่ถูกต้อง ใช้อำนาจหน้าที่ มันจะต้องเป็นอำนาจหน้าที่ที่เกิดจากการปฏิบัติงาน หนึ่งจะต้องเป็นผู้บังคับบัญชา ใช้อำนาจหน้าที่ในการทำงาน ต่อตนก็คือตำรวจผู้นั้นไม่ถูกต้อง แต่ถ้าดาบแก่ๆมาลัง มาลังควาน เดินมาพูดจาเสียดสีกระทบกระเทียบ คุณว่าจะเข้าข่ายร้องทุกข์ได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา เข้าใจนะครับคุณจะร้องทุกข์ไม่ได้อย่างนี้คุณร้องเรียนมากกว่า สอง ผู้บังคับบัญชาปฏิบัติต่อตนไม่ถูกตามระเบียบ หนึ่งใช้อำนาจหน้าที่ต่อตนไม่ถูกต้อง สองผู้บังคับบัญชาปฏิบัติต่อตนไม่ถูกระเบียบ สามเกิดจากการปฏิบัติโดยมิชอบของผู้บังคับบัญชา ให้ผู้นั้นร้องทุกข์ร้องทุกข์ต่อใครครับ ต่อผู้บังคับบัญชาเขาเขียนแค่นี้ครับต่อผู้บังคับบัญชา ความหมายตรงนี้มันตีความว่า ต่อผู้บังคับบัญชาที่สั่งปฏิบัติต่อเราก็ได้หรือเหนือขึ้นไปก็ได้มันไม่ได้ระบุไว้ หรือต่ออะไรครับกตร ต่อมาครับแต่ถ้ามีสิทธิอุทธรณ์อยู่ก่อน คุณจะร้องทุกข์ไหม หมายความว่าถ้าคุณคุณมีสิทธิอุทธรณ์อยู่แล้วคุณก็ไม่สามารถร้องทุกข์ได้คุณต้องไปใช้สิทธิอุทธรณ์ของคุณให้เรียบร้อยก่อน ปัญหาตามมามันมีอีกว่า ในกรณีช่วงเปลี่ยนผ่านของจากระเบียบข้าราชการตำรวจสองหนึ่ง มาเป็นพรบตำรวจสี่เจ็ด คนที่มีสิทธิอุทธรณ์ ตอนที่เป็นระเบียบ ข้าราชการตำรวจสองหนึ่ง พอเปลี่ยนมาเป็นพรบตำรวจสี่เจ็ดเขาจะอุทธรณ์ได้ไหม ได้ หมายความว่าแต่เดิมนั้นตำรวจของเราใช้พระราชบัญญัติระเบียบตำรวจนะครับระเบียบข้าราชการตำรวจสองหนึ่ง ตอนนั้นเขากำลังใช้สิทธิอุทธรณ์อยู่ พอเปลี่ยนผ่านมาเป็นพรบตำรวจสี่เจ็ดเขาก็ยังคงอุทธรณ์ได้โดยให้มาใช้อำนาจตามมาตราหนึ่งร้อยห้า ของพรบตำรวจเช่นกันถ้าตอนระเบียบ พระราชบัญญัติระเบียบตำรวจสองหนึ่งคุณมีสิทธิ์ร้องทุกข์ พอมาเป็นพรบตำรวจ สี่สิบเจ็ด คุณก็มาร้องทุกข์ตามมาตราหนึ่งร้อยหก เข้าใจนะครับ อ่ะผมขอทำแบบฝึกหัดหมวดแรกแค่นี้ครับ มันจะได้ต่อเนื่องกับแบบฝึกหัด
ไอ้นู่น ขยายหกสิบใช่ไหมซึ่งก็ หกสิบวันมันก็ไหลหนึ่งวันทำไมได้ขยายไปหกสิบใช่ไหมซึ่งก็ไม่ได้หลาว หกสิบ เก่าไก่หกสิบ เหลือ เหลือหนึ่งชั้นใช่ไหม เพิ่มลงมาทำทิปทีละทำทิป ใช่ไหมหกสิบสามสิบแปดสิบหกสิบหกสิบหกสิบ ไอ้ตั้มตั้มทิปก็ไปคือเนื้อหนึ่งชั้นหนึ่งกัน ลึกในรถ
ข้อหนึ่ง การกระทำข้อใดเป็นการกระทำผิดวินัยหลายแรง หลายแรงนะ ข้อหนึ่ง การกระทำอันเป็นเหตุแตกความสามัคคี คุณขีดเส้นใต้แตกความสามัคคีนิดหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้
ระหว่างข้าราชการตำรวจ ถ้าเป็นการกระทำเพื่อการแตกความสามัคคี คุณควรจะเป็นวินัยไม่ร้ายแรง ตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บที่ สิบ เป็นไม่ร้ายแรงครับ สอง การกระทำอันได้ชื่อว่าประพฤติชั่ว ถ้าประพฤติชั่วธรรมดาเป็น เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สิบสาม แต่ถ้าประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงเป็น เจ็ดสิบเก้า วงเล็บเท่าไหร่ครับ วงเล็บห้า ข้อนี้เขาตกคำว่าร้ายแรง จึงไม่ถูกต้อง ต่อมายอมให้ผู้อื่นหาประโยชน์ การยอมให้ผู้อื่นหาประโยชน์ อันอาจเสียความเที่ยงธรรม ลักษณะนี้มันเป็นเพียงความผิดวินัยไม่ร้ายแรง แต่ถ้าคุณปฏิบัติ ละเว้นการปฏิบัติ เพื่อให้ตนหรือผู้อื่นได้รับประโยชน์ อันนี้ค่อยเป็นอะไรครับ วินัยร้ายแรง ข้อนี้คุณต้องพูดจาเหยียดหยาม ประเด็นแรกก็คือพูดจาเหยียดหยาม ข่มเหง กดขี่ ทำลายประชา เอ้ย ทำร้ายประชาชน ที่มาติดต่อ อย่างนี้คุณเป็นอะไรทันทีครับ วินัยร้ายแรง คำตอบจึงเป็นข้อสาม
เป็นไม่ใช่
ข้อสอง
เว้น
ข้อใดไม่ถูกต้อง สิบตำรวจโทดำ ละทิ้งราชการติดต่อกัน แสดงว่ามันไปนานนะ มันไม่ใช่ทอดทิ้ง ละทิ้งติดต่อกัน ในคราวเดียวกัน โดยไม่มีเหตุอันควร บอกระยะเวลาด้วยว่าเท่าไหร่ครับ เกิน สิบห้า วัน อย่างนี้คุณต้องรอผลไหมครับว่าเสียหายหรือไม่เสียหาย ไม่ต้องรอแล้วครับถ้าเกินสิบห้าวันปุ๊บเป็นในทันทีร้ายแรงแล้ว แต่ถ้ามันไม่ถึงสิบห้าวันนี้ล่ะ เราจะมองดูผลของการกระทำถ้าเกิดคุณไปสิบนาทีแต่ไฟไหม้โรงพักคุณก็ร้ายแรงนะ คุณไปสักสามวันนะครับแต่คุณไม่ได้มีความเสียหายอะไรเลยก็มาพิจารณาใหม่มันอาจจะไม่ร้ายแรง เพราะฉะนั้นแต่ไม่มีความเสียหายร้ายแรงแก่ราชการ ฉะนั้นจึงไม่ใช่ความผิดวินัยร้ายแรงมันร้ายแรงตั้งแต่เกินสิบห้าวันแล้วครับ ถ้าเกินสิบห้าวันไม่ต้องรอดูผลว่าร้ายแรงหรือไม่ข้อนี้ต้องตอบว่าเป็นวินัยร้ายแรง สอง สิบตำรวจโทแดง ได้กระทำความผิดอาญา หนึ่งเป็นความผิดอาญา สองคำพิพากษาต้องถึงที่สุด สามโทษอะไรครับจำคุกหรือประหารชีวิต อย่างนี้คุณเป็นอะไรทันที วินัยร้ายแรงเจ็ดสิบเก้าทันที แต่ถ้าคุณเป็นจำคุกเหมือนกัน พิพากษาถึงที่สุดเหมือนกันแต่เป็นความผิดประมาทละหุโทษคุณเป็นอะไรครับร้อยสาม เป็นการให้ออก สิบตำรวจโทแดงกระทำผิดอาญาจนได้รับโทษจำคุก ในฐานความผิดโดยประมาทเฮ้ยประมาณนะประมาณนี้คุณต้องเข้าเท่าไหร่ครับร้อยสาม ฉะนั้นจึงไม่ใช่ความผิดวินัยร้ายแรงตามมาตราเจ็ดสิบเก้าจริงไหมจริง แต่เป็นฐานความผิดสั่งให้ออกตามมาตราร้อยสามแห่งพรบตำรวจสี่เจ็ดข้อนี้ตอบว่าจริงทันที สาม สิบตำรวจโทเขียวกระทำอันได้ชื่อว่าประพฤติชั่วร้ายแรงโอ้โหประพฤติชั่วร้ายแรงแล้วครับเช่น ผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน ร้ายแรงแล้วครับ แม้การกระทำนั้นจะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงแก่ราชการก็ตามอันนี้คุณประพฤติชั่วร้ายแรงไงครับยังไงก็ต้องเป็นอะไรครับวินัยร้ายแรง ถือว่าเป็นวินัยร้ายแรงแล้ว สิบตำรวจโทขาว รายงานปกปิดข้อความซึ่งควรแจ้งถ้าเอาแค่นี้นะ มันจะกลายเป็นวินัยไม่ร้ายแรง ไม่ร้ายแรงตามมาตราเจ็ดสิบแปดวงเล็บสิบเอ็ด ส่งผลให้เกิดความเสียหายร้ายแรงแก่ราชการ แต่ผลลัพธ์ของมันนั้นเกิดความเสียหายร้ายแรงแล้วอย่างนี้คุณต้องเป็นอะไรครับวินัยร้ายแรงตามมาตราเจ็ดสิบเก้าวงเล็บที่เท่าไหร่ครับหก วงเล็บที่หกหมายถึงการกระทำเป็นวินัยไม่ร้ายแรงแต่ส่งผลกระทบต่อเกิดการความผิดเกิดความเสียหายร้ายแรงจึงเป็นวินัยร้ายแรง ข้อสามข้อใดไม่ใช่วินัยร้ายแรง กระทำการใดๆอันได้ชื่อว่าประพฤติชั่วร้ายแรงเป็นไหมครับเป็นชั่วร้ายแรงต้องเป็นแล้วครับ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ทำร้ายประชาชนเป็นไหมครับเป็นรู้สึกว่าข้อนี้ครั้งที่แล้ว กระทำเหตุให้ราชการเสียหายร้ายแรงเป็นไหมครับเป็นจึงตอบข้อไหนครับ กริยาวาจาลักษณะไม่สมควร ถ้าไม่สมควรเป็นไม่ร้ายแรงแต่ถ้าพูดกดขี่ข่มเหงเหยียดหยามประชาชนเป็นในทันทีครับร้ายแรง ต้องตอบข้อสามข้อสี่ ข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัย โทษทางวินัยมีเจ็ดสถาน ภาคทัณฑ์ ทัณฑกรรม กักยามกักขังตัดเงินเดือนปลด